ແລະ ບ່າວທອງຕັดสินใจว่าสิเอาขาหน้านี้ไปตื่มกับอันต้นให้เขาบ่เกต ทางทีมงานแบ่งปันกัน สิน้อยหรือสิหลายกะถ้าเบิ่งตัวจริงทุกคน ขาหน้าเลย เฮ้อเป็นขาเลยนะ เพื่อทีมงานแบ่งกัน เพราะว่ามันโตน้อยทุกคน
ถือว่านั่นนะ
เอา กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีตอนกลางคืนนะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังต้มน้ำกาแฟอยู่ กะเกมสิออกไปหาอยู่หากินคือเก่า พอดีโคเนื้อโคหยังหากันแล้วนะ สิพากันหาก้านเขตมะนาวก่อน พอดีเขตมะนาวฮ้อง ข้อยได้ยินเสียงมันฮ้องแซวแซวตอนข้อยไปไล่หมูเมื่อค่ำนี้ทุกคน เดี๋ยวสิไปเฮาแวะยามแฮวอยู่นี่หลังนึง ยังอยู่หลังทันยาม แต่สิกลายไปดานพระจันทร์พู้นเลย เอา รอลุ้นรอติดตามพ่อแม่พี่น้อง กินกาแฟก่อน สิออกไปกะ หนาวเท่าใดมื้อนี้นะ
แบบนี้บ่ คงสิมาติดรถเลยติวละ
เออ คันสิมาเขตมะนาวก็วันนี้ละคองกันนะ
โอ้ คือจะมี
จะเมยถือมาเลย
ถือไปที่ไปได้เขตถือ
เออ มันไปแล้วเห็นหมูย่าพร้อมจับเขตนั่นกะช่องเนื้อหัน
ครับมันทิพย์
<laughs> เห็นแต่เธอมีแต่เนี่ยนั้นแหละ เห็นหมูกับป้าเอาเขตมะนาว ไม่ได้ไปหาซ้ำ ไอ้ตัวตรวจ มาสองซองนี่แหละมื้อนี้นะ เอาไปพี่น้องรอลุ้นรอติดตามพุ้นละ เอาหาการหาเยิง ออกไปการก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ลอดดงไปแต่ไกลเลยนะ ต้นไปก่อนละ ไปคนละเส้นทางเลย เดี๋ยวค่อยสิไปทางนี้ เลาะยามกับดักไปนำ ยังหลังนึงเนาะ เหี่ยวก็ เราไปการเก็บหนาวเลย โอ้โห ขนาด ลัดดงไปทุกคนเลย โอ้โห สิถือหรือบ่กระดักก็ได้ ไปเซิงก็โอเคอยู่ เยี่ยมเบิ่งแฮวกันทุกคนเลย ยามมันถือนกถือเพิ่นนะ ยามนกไปเดี๋ยวเหยียบนะ ยามมันลัน สมอยอยู่ ทางหน้ามีต้นมะกบกเลย ปะอันนี้แหละ ปะ เราไปการมันนี่ หมูครบมากระบกทุกคนเลย หมูยำมากระบกอยู่ แซวๆ อยู่นะ แม่นละ แม่นละ หมูครบมากระบกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทองสิเฮาเบิ่ง สำหรับมื้อนี้มื้อครั้งที่ 3 นะ ครบอยู่ ครบอยู่ เดี๋ยวทองเข้าไปก่อนทุกคนนะ สิเลยทุกคน มิดแล้ว ป้า ได้ยินครับทุกคนนะ หมูครบมากระบก โอ้ เฮามาฮอดแล้ว มีเห็นมันทุกคนเลย จังไปทางเลย เบิ่งหาทางมันออกก่อน โคบมากระบกตอบแตบตอบแตบ เฮามามีเห็นทุกคนนะ หมูนะ หมดสิ้นแล้วเลยมันออกในหมู ยังมีเห็นมันทุกคนเอ้ย ตายละแบบนี้ กลางคืนแล้วโลดนะ กลางเว็นยังไม่เห็นละ บอง หอนไม้นี่มาบ่ หืม มันเห่าออกบองเด้อ ก้อนนี้ก็เห่ากกนี่ทุกคนเลย กกนี่นะเห่าก้อนนี่นะ บ่ต้องเห่ามาซ้ำค่ำมันนะครับ มีท่านยิงซ้ำ มื้อนี้ก็กลางคืน กินหมากกะบกทุกคนเอ้ย นี่ก็เป็นเลยหมูนี่ เฮาเธอเลยไปได้ยิงที่เธอกกนี่นะ กินงาเริ่มกินนี่ งานี่มันมากินนะทุกคนนะ งานี่แม่นดีนะฮะ พ่อทองยังเห็นนะ นะนี่ มันกินนะ นี่ นี่ ใหม่ๆ อยู่เลย ของแนวตับ ตับ ตับอยู่ โอ้ย กินหลายแล้วมันกินแล้วนะนี่ โอ้ มันยังเฮามากินอีกกกนี่ทุกคนเลย นี่ มันกว่าน้ำลายมันนะทุกคนนะนี่ เป๊ะๆ อยู่ กินนะ มันเงียบไปเชื่อเมื่อกี้นะ น่าจะออกเส้นนี้นะมันออกอะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ปลาทองนะ พลาดตลอดนะ คือปลาทองพลาดตลอดนะ เบิ่งกว่ามันกินนะ ขาวๆ อยู่ ใหม่ๆ อยู่ มันกินเมื่อกี้นะ น่าจะออกเส้นนี้แล้วมันออกอะ เอา เลาะออกก่อนบัดนี้ มีทัดมันซ้ำทุกคนนะ โอ้ย ตายละ พอหมูสองสามเทื่อแล้วมื้อนี้ เกิบไปจักอยู่เซอร์ ถอดเกิบเฮาทุกคนนะ ตีนเจิมเลย สิเฮาหาเด้ มีเห็นตามทางเสียวิละ เก็บมะนาวของเซล หมูครบมากบกเอาก็ไปมื้อนี้ ยังหาเกิบคนทุกคนเลย พี่ โอ้ย ป้าไปไกลๆเกือบกะ ส่งเซอร์อีกต่างหากทุกคนเลยทีมเนาะผู้ โอ้ คักขนาดมันนี่ โอ้ตัว เครื่องของทีมอยู่เนาะพี่ทุกคนเลย เดี๋ยวไปหาเลาะจับเข็มหนาวนะมันนี่ โอ้เครื่องของกะ ทรงเซอร์แยงทีมพี่ นี่ชกขยาวนี่นะปะเลย เอา ต่อหาการเข็มมะนาวก่อนทุกคนเลยไปนี่ มีได้มันดอกหมูเสือกลางคืนนี่ โอ้จักเสียงยังเสียงยากทุกคนเลย เดี๋ยวเลาะไปเก็บเบิ่งก่อน มาหอที่พักแล้วทุกคนพอดีไปการกะ มื้อนี้นี่พ่อโตน่าเสียดายทุกคน พร้อมหมูสามเถอะสามหมูนะโคบมากระปกนะไม่ได้จักบาท <laughs> พอดีไปการก็ได้แต่เข็มหนามทุกคน ได้วัง50นี่นะนั่นนี่ ประมาณ50นี่แหละ นี่ แล้วก็ได้กระปูยุบกระปูมานำ นี่ เอา ต้นแน่ได้เข็มมะนาววัง10ปลายตัวเพิ่นว่า เพิ่นก็เข้ามาได้ พอดีน้ำลังเดียวย่อยเย้ยมามันหนาวทุกคนเลยบ้าตัวเคยชี้แจ้งแล้วนี่กะ ประกันผิงไผ่อยู่นี่
เป็นหมื่นขึ้น
ได้ หนาว
อ๋อมันนี่นะ
<laughs>
รถไฟตาแรงใช่ไหม ที่เดียวใช่ไหม โอ้ยฟังเลย
พอกันนั่งพิงไผ่ก่อนทุกคนนะ หนาว
หมายังหูมืออยู่ว่าเยอะจังนั่นนั่น
จักหนาวจักมีหนาว น้องไล่อัน มามีออแต่ตัวไฟเลยมา จักโมงแล้วนี่มันเคยชี้แจ้งแล้วนี่นะ ท้องห้องจอกแจกจอกแจก
เมื่อดังนั้นนะ
ยังเนาะอันนั้นนั่นแหละมาเฮอมาเนี่ย5:05 0000โอ้พอดีแจ้งทุกคนเลย ซ้ำแจ้งนะ5 โมงอะเป็นมือใหม่แล้วดิ อ่ะมีแต่พากันนั่งพิงไผ่ซ้ำแจ้ง มีเหือมีแห้ง มื้อเช้าเดินทางต่อ โชคมานเลยเด้ <laughs> ผู้ใดมาหลังบ่ค่าแล้วเมื่อป้า
เอาแต่อย่างนี้
<laughs> มีบ่ผู้มา ปานเจดบ่ ละมากะ
มาตำล้างเขาก็ มันอยู่ก่อน
หนาวนี่
นี่จะไฟลุกนี่
เอา <laughs> สบายดีตอนเช้าอีกเทื่อนึงทุกคน หลังจากที่มาแต่การเก็บมะนาวไปแต่คืนนี้เลยฟ้าเดี๋ยวไปแจ้งนะ ไปแจ้งแล้วมาตื่นมาตอนเช้าพากัน ปั่นเนื้อก่อนมานี่ก่อนสิเดินทางกลับบ้านกันทุกคนเลย พอดีมื้อนี้นี่ เฮาสิเมื่อนะเมื่อตอนเช้านี้เลย มาสองคนก็เมยรอดตายทุกคนเลยเบิ่งตาก็ ผ่านต้นนี่พาไปกระดากกระดำปัจจุท้ายมาได้แต่เขบมะนาวย้างมาจนโบยังฮอดบ้อน เดี๋ยวนี้นะ สิปั่นเนื้อก่อนปั่นเครื่องในมันก่อนทุกคน ต้มไว้แล้วต้มเมื่อคืน น้องมาก็เยอะข้าวอีละเบิ่ง คนก็ยังท่านกินเด้อสุเอ้ย
โอ้ยมานอนแล้วคืนนี้
ดีมากจ้ะ
เอาแต่หนู เอาแต่ไก่เอาแต่กระแดงก็ยักเคยหากว่า เอิ้นหาแล้วมิดจีรีเลยก็หมอนี่ก็
เอิ้นเลยนะ
อืม ไม่ก็ละ บ่ตกบ่ตอบแอม พ่อหมอเขาเลยไหมกะ หามิดจีรี
เก็บใส่ถุงผมเลยทุกคน
โอ้ย ให้พูดเลยโอ้
ถุง สงสัยผมด้วยมันเกมมาเช่าชิ้นหมูโดยเฉพาะนะ กระโดน เพิ่นเว้ามาเทินแล้วมานมาเทินได้อนี่ถุงเครื่องในทุกคน ปั่นสองถุง สองคน นี่ กับดักบ่ทำงานจ้ะปะนี่ทุกคนเอ้ยทีมงานเฮา มีทุกคนทำงานเองเลย
วัดที่สาร
ต้มไหมล่ะ
เออมีแล้ว
<laughs> ฉันไปไม่ได้เนาะ
เออไปรับเลย มือไปเช้าคือจักอีกนี่
น้องมานี่ก็โพดโพเลยเอาไปไล่หมูได้เรื่องเลยมันเนี่ยหมูลายเลย
มาไอ้ล่ะมือเวียมานี่มือนี่กะ
<laughs> มันมีเมื่อไม้นะเบิ่งนะ พอดีอันมาในผ่านกองเพิ่น จักมานะเพิ่นทุกคนเลย
มาเพิ่นมานำเฮาก็นี่นะ
ชุมเฮามาแล้ว
เพิ่นเมื่อเพิ่นแวะอยู่
เห็นแถวทางนี่วัดตัวหนึ่งและพระสองและพระสาม
เมื่อคืนที่มานะพอดีเพิ่นมาต้น นั่นน่ะมันตำลังหมู่มัน
เกลือข้าวก็เหมือนปลากระลายแล้วทุกคนเลย มานะ เพิ่นมานำเด้ เบิ่งจ้อยมาละ อีตนมันแลอยู่แต่ป่าพี่มัน มีแนวกิน ก่อนสิเมื่อก็จกข้าวเฮ้ออียังจำมันมีเมื่อนะทุกคน
มา
พอดีอันในผ่านเพิ่นหาอยู่บ้านผู้ซ้ำสิหา
พานแล้วกัน
<laughs> ผ่านก็เจ้าของมีอีก เจ้าของเพิ่นน่ะ หากะเมื่อนี่คือว่าว่านนี่บ่มื้อซื่นนี่ พอไปตึงแท้ชุมนี่นะ
พอ
คืนนี้นะ ลายโตเลยทุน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  <laughs> ส่งควายเลน
หลายตัวยิง
โอ้ยมาจิ้วเลยมาจ้างนะ เบิ่งหนังเบิ่งก็เมื่อยหนังอะไร จะก้มเบิ่งยืนเบิ่งข้านเท่าอี เขามาหลังโชว์มูมาเลยก็ต้อง กบกับกบกับอยู่
ว่าไทยผู้ขอควายลงไหนยังอยู่เนาะ
ยังควายสองสามตัว
งูมี ลงกลางลงกลางกลางเนาะ
ธรรมดาเสือลงในยามนี้
เอาแล้วเข้า
เดี๋ยวมาเอาซีนก่อนทุกคนเอาไหม พอดีทางในพานต้นเพิ่นปั่นเรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาซีนก่อนเพิ่นเธอเอาก้อน แต่ว่าเอาอันเลิกก็ได้เด้อทุกคนเพราะว่าซีนนะ มันมีสองขาคือเดียวนะ เอา เดี๋ยวเอาซีนก่อน
ไปนะ
เด้อ
ออกชอบมา
เอา สบายสองคนเนาะ
ร้านบ่
ตัวนี้ละ เอาตัวนี้ก็ได้ไม่ยากหรอก สองขาคือเดียว เอาตัวเลือกก็ลง เอาขามันได้ลงหลุมนะ ขากะมุนมาสองขาคือเดียว
ขาลงหลุมบ่
ขาแล้วลงหลุมมันติ่งเลย โอ้เนี่ยสีมันเป็นตอดโนขาใหญ่อยู่เนาะเฮ้ยเนาะขาโจ๊ะตับได้
เติบขามันก็บ่ได้3-4 โล หมูน้อย
น้อยประมาณ
นี่ของวิเศษ โอ้คือเก่ากูท้องไม่ได้โหน้ำมู
อย่ามันเดี๋ยวจะพูดนี่แหละเห็นอยู่เอาไม่ได้เน็ตเนาะ
ของหมูไปเลยเดี๋ยวบ่ได้
ทีมงานก็ขันเมื่อแบ่งก็แบ่งอยู่บ้านพอละ
เบิ่งแต่เฮิรนพุ่นแหละ
เฮาปั่นอยู่พี่ที่ซื้อนี่ แบ่งให้เพิ่นซุมเพิ่นกัน หลายเติบได้ทุกคน
นี่ได้หางมาเลยนะ มานี่แหละเถอะนะ
ปั๊บ10
ก่อนนี่หกหาง
ได้อยู่10 ปลายโลเอ้ยเขาเอาเครื่องในมันเนาะเด้ เอาคือพดก่อนเอามื้อนี้ได้ลูกลามื้อหน้าได้พ่อได้แม่ม่าน หาอยู่หากินให้โชคประมาณจะเอาอยู่ดีมีแห้ง เอาสอบป่าหาอยู่หากิน โชคมานโชคมาน เขตมะนาวทุกคนเลยนี่ ได้อยู่ว่างอัน ผู้หนึง40ปลายเกือบ50แต่ค่อยนะเอากระปาดตัวนึงหรือเพิ่น ในผ่านกระปาดเด้ขาอยู่เปิ้น
แล้วก็เอาหมูก็เอาโหมันเลย
<laughs> ผ่านกระปาดแล้วว่าโถนี่เนาะเฮ้ย นี่
เดี๋ยวกับอ้อมมัวก็อ้อมหมดแล้วช่วยจังโคตรอ้อมโหมูเลยนู่นล่ะ
นี่ มักถั่ว นี่ซีนกับเสื้อนี้แล้วทุกคนเลยนี่ เสื้อนี้
ปอดนี่นะ
กับ นี่ เอา ก็เอากะ ดอนนะไหมเข้านะ เอา กับ เอาไหม
เอาแล้วนะ
เอา ตัวนี้เจ็บแข้งยังไม่ดีทุกคนมากับแต่หมูกับแต่ก่อนนี่ เกือไว้ผู้เจ้ามันก็จักเมื่อแต่เมื่อเลย เพิ่มมันยั่วจำจอย นี่ก็จอยมาแห้งอ่ะ อีตนมัน <coughs> เอาออกเดินทางเมื่อพี่น้องกันมานี่ ปอตัวเย็นนั่นเลย อากาศนะ เอา กุมบ่ปีนี้นะ
โอ้ยคุ้มเนาะ
<laughs> พอเดี๋ยวโชว์มันเลยทุกคนล้มอีกนึงเลยคอยกับรถจักเป็นไม่เลย ไกวแห้งโพด จนล้ม
โอ้มีต้มเนาะ มันเป็นพี่ต้มเลยนะย่างผลปุ๋ยไปเลยนะ
ใส่ตีนน้ำวิทย์น้ำผลแล้วล้ม มันกระท้อนแห้ง มันเดือกไปเลยนะ มันทะลุไปเลยทุกคนเลยนี่คือยางธรรมดา อ๋อแต่เช้ากะฮอดเดินแต่เช้าทุกคนเลย ทันเวทันงานอยู่เมื่อกันนะ พอดีมาเอาเชิญทดสอบนะมันนี่ ซีนกะเดี๋ยวออกเบิ่งก่อนทุกคน เดี๋ยวสิปั่นแบ่งปันให้ทืมงานแน่ เดี๋ยวสิเอาเป็นขาเป็นหยังบ่ ให้แบบใดนะ แล้วก็สิไปสมทบกับต้นแล้วก็แบ่งให้ซุมเพิ่นแบ่ง ຂ້ອຍກໍຊິແບ່ງອ້າຍແບ່ງນ້ອງແຖວໃກ້ນີ້ ໜັງມັນ ນີ້ຂາຫຼັງທຸກຄົນ ຂາໜ້ານີ້ ນີ້ເຄື່ອງໃນມັນທຸກຄົນ ແລະ ບ່າວທອງຕັດສິນໃຈວ່າຊິເອົາຂາໜ້ານີ້ໄປຕື່ມກັບອັນຕົ້ນໃຫ້ເຂົາບໍ່ເກດ ทางทีมงานแบ่งปันกัน สิน้อยหรือสิหลายกะถ้าเบิ่งตัวจริงทุกคน ขาหน้าเลย เพื่อเป็นขาเลยนะ เพื่อทีมงานแบ่งกัน เพราะว่ามันโตน้อยทุกคน เลยเฮาจ่งไว้แต่ขาหลังมันกับกระดูกอย่างสันหลังมันนะ ให้กับพ่อแม่โค นี่ สำหรับตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้ทุกคน ได้มาก็สิให้ทางทีมงาน แต่ว่าสิให้น้อยหรือว่าสิให้น้อย เพราะจะมันบ่พอกินทุกคน ว่าทางทีมงานก็หลายคน สมมุติใส่ให้บ่ต้นปันคนเดียว ให้เขาเจ้าก็ย่ามันน้อยแล้วแบบมันกระเทินนะทุกคน คำน้อยก็บ่ให้ดีกว่าแบบนี้นะ แต่ว่าเฮาสองคนก็ตับเดียว สมมุติเซอขาหน้าสองขาเนาะ ให้เขาเจ้าแบ่งกันก็น่าจะโอเคกว่าทุกคน เอา ประมาณนี้แหละ ชิ้น อ้าว ปาโต คนมีแนวแล้วหาเงินนี่ นี่ นี่ นี่
นะ
นี่
เอาชูแบ่งกัน
เอา
ผู้ปันเดียวก็นะ
เอาวัน
สามสี่ผู้
เอาเฮอสุโตแบ่งเด้อ อันนี้นะ อันเฮอทีมงานและเขาคำสอน แล้วก็เขาที่สอนเพิ่นและ
โอ้ อย่ามาเฮอผู้เดียว
เอาเฮอผู้ราคาเลยสองคน เออ
ยันเฮอผู้เดียวได้
เออ สิเอาผู้เดียวก็เอา
ทิศงั้นไปชื่อเล็กละ
ซื้อไปซื้อกะซื้อแล้ว
เนี่ย อย่าเฮอมาโคมเดียวได้เฮ้ย ว่าน้อยหลายว่ะ
เออ อันนี้
ที่กันเองน้ำเตงนี่เนาะ ได้ดอกนะ ไอ้ขี้แดงนี่โง่นี่
เฮ้ย เป็นตะมันใส่เลยเว้ย
เรื่องโซ่กันเนาะ
โอ้ หมูยังตะเวนอยู่กัน พกไปพระ ไปพระอยู่กัน
โตหาเบิ่งคลิปนี่นะแค้นใจแต่เบิ่งนะ มันสามเทื่อคืนนี้นะ เฉพาะคืนนี้
อ๋อ มาต่อไปละเมยไปแล้ว
โน้ อยู่เฮิรนกูนี่
อันนี้ เธอ ผู้ราคา
ผู้ราคาสี่คนแน่ครับโทรหาแล้วครับชนนะ
เธอ ตาคนวันเพิ่น
คนขี้กันแหง
แบ่ง
ว่าจะดีนี่แม่งมัน
แบ่งนั่นเลยก็แบ่งเธอผู้ราคาสองคน
คนขี้แหนงนี่ล่ะ
มีแม้ในเฮ้ยคนขี้ค้านได้มีว้าวคนขี้
อาจจะ
มันเป็นหมูซื้อแฮได้ไร
ค้าน เออ เนาะ
เออ
อันนี้หมูตุยเอา
อาศัยตูดกันมานี่แหละจังมาแน่ตูดตามบ้านนี่ละ
เฮีย มีมานคนมานไป
เออ ไปเพื่อพันเกต
สวัสดีสวัสดี
พอเห็นฮอดโคกแล้ว
<laughs> โอ้ยไปล้างหมูล่ะไปจะบูมาแล้วเมื่อพาก็เลย
อืม อืม
พาหมูแมวนะมันมีหมานนะ
เอา ไปยกเออสองขา
ของข้าวบ่ก็จะ
คุณเจ้าปันเอง สองคนปันผู้ละขา เมื่อได้มันได้
เออละขอบใจขอบใจขอบใจ
เอา เอาทุกคน
เด็กนี่ไปอยู่ละไม่ไปอยู่ม้อยแจ้ชิโร่ไปซื้อหมู
ให้ทีมงานโคเองอ่ะเนี่ย
ได้เนาะมาได้มีไปนอนพระนั่งคนเดียว
รอเลย
มานอนพระทางพุ่งมู
เออ
เดี๋ยวไปเนาะ
นอนเจอคือเก่าแหละ
หมู่มานจะก้นอย่างมาหา ที่จะแนงเด้
อ่ะโอเคทุกคนพอดี เมื่อกี้นี้ลงมาหาอาบน้ำเมื่อแห้งพด มาซอยสีนี้ ไว้ให้เขาแม่เพิ่นปั่นให้อ้ายก่อน เขาเจ้าไปเฮ็ดเวทุกคนเลย ประกาศไปเฮ็ดเว บ่ได้อยู่ ยามแล้งยามฝน ชิ้นก็งามอยู่ทุกคนเลยแต่คืนนี้ก็ อ้าวทุกคน พอดีซีนอีหยังกะ มีแต่เอาไว้เข้าในตู้แล้วก็ให้เขา อ้ายเพิ่นจำนวนนึงนะ พอดีไว้ให้เขาเจ้ากินเฮ็ดเฮิรนทุกคนค่อยก็ยังสืบต่อเฮ็ดเฮิรนอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังเข้าเพดานทุกคนยังไม่ทันแล้ว เดี๋ยวมาท่องสิได้อัน หาพรนะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพ่อแม่มาเพิ่นสิจัดการเนาะศีลนั่นก็เพิ่นสิแบ่งเอ้ยแบ่งน้องเพิ่นเอง เอาแล้วใดก็มาท่องหาพรกันนะพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบคุณขอบใจที่ติดตามครับชมคลิปหน้าพบกันใหม่